สวัสดีครับ พวกเราจากกลุ่ม Sticker Line Shiba Fighting Covid นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สมาชิกกลุ่มของเราก็จะมี สาม คนนะครับ คนแรกเป็นนายอรรถพลโพทอง คนที่สองเป็นนายพลวัฒน์เลยลื่น คนที่สามคนสุดท้ายชื่อนายรัชนนท์พินทองครับ หลักการและเหตุผลนะครับคือแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับการสนทนาบนอุปกรณ์การสื่อสารยอดนิยมในไทย ที่สามารถใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต จุดเด่นที่ทำให้แอปพลิเคชัน ไลน์ แตกต่างกับแอปพลิเคชันสำหรับการสนทนารูปแบบอื่นคือ รูปแบบของสติกเกอร์ที่สามารถบ่งบอกอารมณ์และความรู้สึกของผู้ใช้งานที่ได้หลากหลาย และเช่นสติกเกอร์แสดงความรู้สึกขั้นพื้นฐานเป็นต้น เนื่องจากปัจจุบันเป็นยุคที่เต็มไปด้วยภาพจำนวนมากผ่านสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์ และสื่อใหม่อย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีความกระจายตัว สามารถเข้าถึงและสื่อสารกับผู้ใช้จำนวนมากได้ จึงทำให้ผู้ใช้งาน ไลน์ แอปพลิเคชันทั่วโลก ซึ่งเป็นสื่อสังคมออนไลน์ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และรวดเร็วกว่า Facebook ลักษณะชิ้นงาน สติกเกอร์ไลน์จำนวน สิบหก รูปครับ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อให้เหมาะสมกับมูลค่าของผู้ซื้อ สอง ต่อยอดในธุรกิจ สาม เพื่อพัฒนาธุรกิจต่อไปในอนาคต สี่ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับธุรกิจ ประโยชน์ที่ได้รับ ลูกค้า หนึ่ง ได้รับแรงบันดาลใจต่างๆจากสติกเกอร์ สอง ได้ศึกษาลายเส้นใหม่ๆจากสติกเกอร์ สาม สามารถสื่อสารโดยใช้สติกเกอร์ไลน์เพื่อให้เข้าใจถึงผู้ใช้งานต้องการ ผู้จัดทำ หนึ่ง ได้ศึกษาวิธีการสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อผู้ใช้บริการไลน์และการหารายได้เพิ่มทางธุรกิจ สอง ได้ศึกษาข้อมูลที่สามารถนำไปจัดตั้งธุรกิจรับออกแบบสติกเกอร์ไลน์ สาม ได้ศึกษาข้อมูลที่ได้นำมาไปพัฒนาสติกเกอร์ไลน์ต่อไป อุปกรณ์ที่ใช้ Wacom Intuos Pro Size M ครับ โปรแกรมที่ใช้เป็น Clip Studio Paint ครับ นี่คือตัวอย่างชิ้นงานบางส่วนนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ